นี่ทำารอลบฝนครับจะมีเครื่องขวดควน,นอนอยู่เนี่ยต้องลอยกลองไฟนะครับถ้ำแต่นี้จะลงไปหยิบคูอีกพัดหนึ่งนะครับด้านล่างสูงเหนือบสูงลงแบบด้วยความระมัดระวังอยู่ด้วย พาสูงกับล่างว่าแปลงล่างอีกจุดหนึ่งนะครับจุดชมวิว่ข้างล่างปีนข้มาข้างหนะ้าพาตัวนี้จะเป็นมองลบฝนเนาะมองพักลบฝนเป็นทำพาหิน ล่านาฝนปล่อของเลี้ยงวัวได้หลบกันนะครับสูงขนาดได้ครับชันหัวได้ละนี่น่านะแมวอีกข้างหน้าแก็จะขึ้นพวกใหม่ป่าน โอ้ตัวน,นี้เป็นอึอฟานนะฮะอืมใหม่ๆสดๆยูสิท่านหมางหลังสูงเติบครับนั่นคือข้างบนไงย่างมาหันจากผักด้านบน,นพูนผ้าหน่ำหนาพู้น้อยเพื่อท่านขุมขามนะมันอยู่คนวะท่านคุมคา่าน้มมันผ้ามากอยู่แล้ววะผ้ารออีกสกักก้อนมาส เอาให้เต็มที่เลยวะเนี่ยพ่อผู้ทรงจานสดคือเมายาพิเศษนะน้ำก็นเอาลยกแมวยัดเจียนจัน คอนเท็นเป็นวะตั้งใจเรียบเป็นคอนเทนต์ได้หัวก้อนเต็นต่างใจเลยน้ำเล็บแมวหนีไว้จังเบอร์ได้นี่เออหมวกคนเป็นหมวกกันแม่งขี้นาคเรียกว่ากอดี เป็นก้อนหินยาวครับเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆสานเดินป่าท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เาวทเาดิบุญเลยตอนนี <motiv ators> <vt ret ro ired> ้จะเป็นขาลงอยู่นะฮะลงจากพักภูมองก่าดบุนะนี่ละมองมองแท้ท้องถิ่นว่าปัญหาปบเเนามองจดินแล้ลวง ไปเขาอีกลูกหนึ่งดันหน้าสั่นผู้จงควนนะครับ ใช้ดอกอยางรองเท้าจับอย่างดีเพราะว่ามันเกิดยื่นใบใหม่แห้งน,นั่นเองปล่อยอยางไปนะคร่บไปลงักข้างล่างนะครับสูงเติบลยจันทร้นไปทับบน ท่องเที่ยวเดินป่าครับทางเป็นภูอีกลูกนีง มาคุยบอกโร่ใไม่พักพูนเป็นพระล้านเห็น,นฉันิดลากไวเน์บอกกี่ลร่ม่ถูกพักพูงกี่โอเคครับ